ชาวมองโกเลียได้ประนามการตัดสินใจของรัฐบาลจีนที่เข้าไปแทรกแซงห้ามสอนภาษามองโกเลียในโรงเรียนในเขตการปกครองตนเองของมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีนฤดูร้อนที่ผ่านมาภูมิภาคนี้มีประชาชนออกมาประท้วงรัฐบาลจีนเนื่องจากคำสั่งของรัฐบาลจีนให้ขยายการสอนภาษาจีนกลางซึ่งลดทอนภาษามองโกเลียในโรงเรียนซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวมองโกเลีย ในขณะเดียวกันผู้ประสานงานของโครงการ NGO Save the Mongolia l กเ g ียเลกำลังพยายามอย่างเต็มที่ในระดับท้องถิ่นและระดับนานาชาติเพื่อรักษาภาษามองโกเลียในภูมิภาคของมองโกเลียนับตั้งแต่ได้ก่อตั้งขึ้นในเดือนมิถุนายน2563พวกเขาได้เริ่มยื่นคำร้องเพื่อลงนามบนโซเชียลมีเดียซึ่งรวบรวมลายเซ็นได้กว่า1 0 0 0 0แชื่อเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหานี้ในระดับนานาชาติ และร่วมกับ a อ n ม s นส i n t e ินเ t อร์เ l ชส่งจดหมายไปกว่า170ประเทศทั่วโลกโดยเร่งด่วนการดำเนินการเพื่อสนับสนุนชาวมองโกเลียโดยเน้นว่าพวกเขาจะทำงานต่อไปเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้เกี่ยวกับภาษาแม่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของพวกเขาผู้ประสานงานองค์ก,กรพัฒนาเอกชนบอกว่า กระบวนการบันทึกภาษามงโกเลียได้เริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนปี2020ชาวมองโกเลียในซินเจียงอุยกูต้องผเผชิญกับภัยคุกคามนี้มานานแล้วแต่ในเดือนสิงหาคมปี2020มีการออกจดหมายอย่างเป็นทางการและมีการน,นํานโยบายที่จะยกเว้นภาษามงโกเลียและชั้นเรียนถอดออกจากโรงเรียนในมองโกเลียการต่อสู้ของชาวมองโกเลียในและการละเมิดสิทธิมนุษยชนล้วนส่งผลกระทบต่อชาวมองโกเลีย ในขณะที่เราแบ่งปันประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสัญชาติเดียวกันเราจึงมีส่วนร่วมในปัญหานี้สำหรับชาวมองโกเลียใน อีกรายหนึ่งก็เป็นผู้ประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนได้บอกว่าเยาวชนรวมตัวการจัดตั้งองค์กรพัฒนาเอกชนแห่งหนึ่งในการทำงานของเราอันดับแรกเราเริ่มต้นคำร้องเพื่อลงชื่อในโซเชียลมีเดียรวบรวมลายเซ็น1 0 0 0 0แสนลายเซ็นและมีจุดมุ่งหมายเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหานี้ในระดับนานาชาติด้วยด้วยความร่วมมือกับเน sty n เ ST เราได้ส่งจดหมายไปกว่า170ประเทศทั่วโลกภายใต้การเงินการเร่งด่วน นอกจากนี้ตัวแทนเยาวชนของเราได้จัดและเข้าร่วมการชุมนุมมากกว่า10ครั้งแล้วในหลายประเทศวันแรงของเดือนตุลาคมซึ่งเป็นวันชาติของจีนในวันนี้เราได้จัดการชุมนุมและเผยแพร่บทความบนเว็บไซต์ต่างประเทศเพื่อสนับสนุนชาวมงโกเวเลนัย ส่วนผูน้อำนวยการโครงการ 4X บอกว่านนเชื่อกันว่าภาษามงโกเลียนั้นมีประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดเมื่อประมาณ ก่อน300ปีก่อนจะมีคีดสกาสร,การจนถึงทุกวันนี้ภาษามองกโงกเลียมีความสมบูรณ์และคมชัดมากขึ้นสุภาษสิทธ์ของมองโกเลียบางคาไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศอืนอ่นๆก่อนที่จะเรียนภาษาต,ต่างประเทศชาวมองโกเลียจําเป็นจะต้องเรียนรู้และศึกษาภาษาประจำชาติของตนในระดับสูงียก่อนดังนั้นเราจึงได้ริเริ่มโครงการ 4x เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้เกี่ยวกับภาษาแม่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมรวมถึงการวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์เพื่อให้เข้าใจแก่นแท้ ของประเทศบ้านเกิดของตัวเองสนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎหุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกลเคมีคอนสนใจติดต่อคุณเกรียงไกล0954605580